มาพี่น้องพี่น้องมากินรอบดึกนำกันจ้าพี่น้อง เป็นตำบักหุ่งหมดตะแล้วพี่น้อง รอบดึกแล้ว สิตี 3แล้ว นี่พี่น้อง ไปได้ไอ้สาหร่ายมา บ่เคยกินจักเทื่อบ่รู้ว่าสาหร่ายอิหยังล่ะพี่น้อง มันอยากลองก็เลยซื้อมา6เหรียญ6เหรียญกว่าพี่น้องตำบักหุ่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรียงปลางามๆก่อนพี่น้อง ปลาแซลมอนซื้อมาหั่นเองเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บๆรอบดึกนำกันจ้า
สวัสดีจ้าพบกับเบนอุดรพากินพาเที่ยวในประเทศสิงคโปร์อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้รอบดึกอีกตามเคยพี่น้องดึกคักมื้อนี้ตี 3กว่าพี่น้องเอ้ยทำความสะอาดบ้านเมื่อยคักเมื่อยแน่พี่น้องเอ้ยเพิ่งเสร็จ ไป พาลูกสาวพาไปกินอิหยังก็ล่ะ ไปกินชาบูเนาะก็เลยซื้อปลาแซลมอนมา ทำความสะอาดบ้านแล้วเมื่อยคิดอยากอะ กินปลาแซลมอน ไปได้สาหร่ายมาพี่น้อง เมื่อยเมื่อยพี่น้องเมื่อยจนรอบ่ออกทำความสะอาดบ้านผู้เดียว นี่พี่น้องไปได้สาหร่ายมาสาหร่ายงามแฮง บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องสาหร่ายนี่เป็นเห็นมันงามไหมพี่น้อง เป็นคนที่แบบเห็นอีหยังแปลกๆเจ้าของบ่เคยกินก็ซื้อมาเลยพี่น้อง เอาลงใส่ตำบักหุ่งจักหน่อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ลองกินเบิ่ง มาทางพี่พี่น้องสาหร่ายเอามาทางพี่เนาะ สาหร่ายงามแฮงพี่น้องนะ บ่เคยกินจักเทื่อเด้อนี่พี่น้อง เลยอยากลองเบิ่งว่ามันแซ่บบ่ เคยกินแต่สาหร่ายองุ่นสาหร่ายนี่ยังบ่เคยกินสีงามพร้อมพี่น้องมีสีขาวพร้อมไหมจ๊ะ สีขาวพร้อมแต่คันเป็นสาหร่ายอันนี้ตัวนี้เบนเคยกินอยู่นี่เบนกินดูอยู่มื้อตอนกลางวันก็กินเพราะว่าลูกสาวพาไปกินอันนี้ ลูกสาวก็สั่งมาให้กินอยู่ แต่ตัวนี้บ่เคยกินพี่น้องแบบ สดๆเลยเด้พี่น้องซื้อมา เมื่อยเมื่อยพี่น้องทั้งเมื่อยทั้งหิว มาเด้อพี่น้องเด้อมากินรอบดึกนำกันจ้ะ มื้ออื่นสิเป็นตรุษจีนแล้วเป็นเป่าทำความสะอาดเร่งทำพี่น้องจ้างคนมาทำให้มันก็บ่สะอาดคือตัวเราเองเฮ็ดเองนะพี่น้อง ชั่วโมงละ20เหรียญพู้นเด้พี่น้องจ้างคนมาเฮ็ดทำความสะอาดบ้านให้ช่วงตรุษจีนนี่20เหรียญก็ตกเงินไทยก็ประมาณ500พู้นเด้พี่น้อง เกือบๆ500พู้นละ400กว่า480 490นั่นล่ะพี่น้อง เขาทำบ่สะอาดนะเบนก็เลยแบบบ่เอาหรอกบ่จ้างผู้ใดเฮ็ดเองดีกว่า มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินก็เป็น รอบดึกพี่น้องเอ้ยเมื่อย ข้าวบ่กินขอกินปลาแซลมอนแหละกับตำบักหุ่งพี่น้องของมัก ลองมากันไหมพี่น้อง แซ่บไปเนาะ ไปกินชาบูมันก็บ่คือตำบักหุ่งดอกพี่น้อง มันบ่แม่นอาหารบ้านเฮา มันเป็นคนมักกินอาหารบ้านเฮา มักกินอาหารอีสานมากกว่า แนวซี้ สาหร่ายไหมพี่น้อง งามแฮง ผักสลัดพี่น้อง สีขาวพี่น้อง แซ่บ กินตรงท้องมันพี่น้อง ไปซื้อแบบตรงท้องมันมา มาหั่นเองเลย แซ่บพี่น้อง สาหร่ายแซ่บ เมื่อยพี่น้องทั้งเมื่อยทั้งหิว งานบ้านหลายเฮ็ดผู้เดียวพี่น้อง ปลาแซลมอนเอาส่วนท้องมันพี่น้อง มันสิมัน จัดตะกร้าขนม ตะกร้าบักอันนี้ส้มเขียวหวานพี่น้อง เต็มอยู่ เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่ เมื่อย ไปจ้างคนมาพี่น้อง ให้เขาเฮ็ดให้ โอ้ย เขาก็กวาดแต่ขี้ฝุ่นไปไว้นำขอบข้างใน ปานนั้นชั่วโมงละ 20 เฮ็ดเอาดีกว่า เมื่อยก็ซ่างมันพี่น้องเอ้ย ชั่วโมงละ 20จ้างเขาแต่ละเทื่อ เทื่อละ3ชั่วโมงขึ้น มีเทื่อหนึ่งจ้างเขา5ชั่วโมง ว่ามันสิสะอาดโอ้ ตั้งแต่นั้นมาก็เลยบ่จ้างคนเลยพี่น้องเฮ็ดเอา เสียงดังจักหน่อยเด้อพี่น้อง ต้องกราบขอโทษขออภัยจ้ะ พอดีคนผู้งามนะมีคนมานอนเฝ้า <laughs> คนผู้งามมีคนมานอนเฝ้า แล้วหลายสดแล้วสิพี่น้องเอาไปยำแซ่บแบบ เผ็ดแล้ว กินเผ็ดแล้วก็กินส้มแล้วพี่น้อง โอ้ย มาแล้วขวัญ <laughs> ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง ต้องเป็นสะเงาะสะแงะอีหลีเด้พี่น้อง เป็นมะลึบปึ๊บปั๊บเป็นน่ะ คนผู้งามมีคนมานอนเฝ้า พอเอ่ยเสียงดังกวนอยู่ทวนๆ อยู่ <laughs> ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย เราย้านเมียเราเสีย เมียเราผู้งามแฮง หวานพี่น้อง ถ้าเป็นรุ่นนี้สิหน่วยใหญ่ เป็นยี่ห้อนี่จะหน่วยน้อย แต่ยี่ห้อหน่วยน้อยนี่หวานกว่า หวานอมเปรี้ยว เปรี้ยวนิดๆ แต่หวานหลายกว่า แต่อันนี้สิบ่เปรี้ยว สิมีแต่หวาน เมื่อยพี่น้อง นั่งคอยกินอันนี้ กินปลาแซลมอนกินนี่ให้หมด พักจักหน่อย พุ้นละ ตี 5 สิไปอาบน้ำนอน ส้มเขียวหวาน หวานแฮงพี่น้อง บางคนก็สิสงสัยว่าบ่แม่นตรุษจีนบ่ได้ทำความสะอาดบ้านบ่ ทำอยู่พี่น้อง แต่ว่าตรุษจีนนี่ทำพิเศษ แล้วมื้ออื่นลูกสาวลาวสิขอพาหมู่มากินข้าวอยู่บ้านนะพี่น้อง ผมต้องเก็บของให้มันว่าง เก็บของอะไรบ่นั่น บ่มี บ่ได้ใช้อะไรก็เก็บถิ่มนะพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นสิขอให้เปิดบ้านนะพี่น้อง คันผู้อยู่นี่เพิ่นสิฮู้คำว่าเปิดบ้านนะ คันผู้อยู่สิงคโปร์เพิ่นสิฮู้คำว่าเปิดบ้าน คันผู้อยู่ประเทศไทยเฮาบางคนก็อาจสิบ่รู้นะว่าคำว่าเปิดบ้านแปลว่าหยัง เปิดบ้านหมายถึงให้คนมากิน เฮาเฮ็ดกับข้าวนะพี่น้อง ในบ้านเฮาแล้วก็เอิ้นหมู่เอิ้นพวกเอิ้นคนมากินแล้วก็เล่นไพ่เล่นหยังกันนะพี่น้อง อันนี้เอิ้นว่าเปิดบ้าน อยู่สิงคโปร์สิเอิ้นว่าเปิดบ้านนะพี่น้อง บางปีมันก็เปิด บางปีเบนก็บ่เปิดนะ ปีนี้ลูกสาวเพิ่นขอให้เปิด เบนก็เปิดนะ มื้ออื่นก็เฮ็ดสุกี้ เฮ็ดกับข้าวไทยนะพี่น้อง เลี้ยงเด็กน้อย เด็กน้อยสิงคโปร์เพิ่นมากินนะ บางคนก็เป็นลูกประเคิง ลูกผสม บางคนก็พ่อเป็นสิงคโปร์ แม่เป็นไทยซี้นะพี่น้อง มื้ออื่นเพิ่นมา เบนก็เลยต้องทำความสะอาดแบบให้สะอาดเป็นพิเศษ เตรียมขนมหยังใส่ชั้นใส่หยังใส่พี่น้อง ขนมเสีย พวกขนมแบบนี้นะพี่น้อง เฮาสิเตรียมใส่ชั้นใส่โต๊ะไว้ เด็กน้อยมากินนะพี่น้อง ให้คนมากินนะ แล้วก็หมูแผ่นหมูหยังซี้นะ ก็เลยเอิ้นว่าเปิดนี่ล่ะพี่น้อง สิงคโปร์เขาจะเอิ้นว่าเปิดบ้าน สำหรับคลิปนี้เบนอุดรก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องที่เป็นกำลังใจเบน ที่กดไลค์กดแชร์ให้เบนนะคะพี่น้อง บางคนก็ถ่าเสื้อ เสื้อเบนสั่งไปเลยเด้อพี่น้อง คันเพิ่นส่งมาให้แล้วเบนก็สิเอาแจกให้พี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นยังเฮ็ดบ่เสร็จอยู่นะจ๊ะพี่น้อง คันเสร็จแล้วเดี๋ยวเบนสิบอกอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เบนอุดรก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ไปแล้วเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ